เอาเลยครับผมก็ขอสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Seven Knights Idle อีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับเราจะมาแนะนำทีมสำหรับการขึ้น stage หลัก พัน บวกนะครับว่าเราจะต้องจัดทีมในรูปแบบไหนกันบ้างของสายตีใกล้แล้วก็สายตีไกล เพื่อที่จะทำให้เราสามารถไต่ stage หลักพันเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่ก่อนจะไปดูทีมนั้นฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนที่ชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองก็ร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับผมสำหรับใครที่ไต่ stage ในช่วงเริ่มต้นนะฮะมา stage ที่ พัน บวกเนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเจอครับนั่นคือเราจะเริ่มตีไม่โดนศัตรูแล้วนะครับจะติด miss ค่อนข้างบ่อย miss ก็คือการตีใส่ศัตรูที่มีค่าหลบหลีกสูงกว่าของเรานะครับซึ่งส่วนใหญ่อะเราจะใช้วิธีแก้โดยการกินอาหารที่เพิ่มค่าแม่นยำนะฮะคือจะเป็นอาหารชิ้นนี้ครับที่จะทำการเพิ่มแม่นยำสุดท้ายของเราเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้โอกาสโจมตีของเราตีโดนหรือว่าเราจะดูที่ตัวละครของเราก็ได้ครับมันจะมีเป้าตรงนี้เห็นไหมอันนี้ก็คือค่าแม่นยำส่วนค่าข้างล่างก็คือค่าหลบหลีกส่วนค่าลงมาอีกก็คือปริมาณการ heal นะครับเวลา heal แต่ละครั้งก็จะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้คือค่า status ที่เราต้องเจอเมื่อเราติด miss บ่อยเมื่อไหร่ครับเวลาเราตีบอสตีอะไรมันตีไม่ทันเวลาตามที่ตัวเกมกำหนดทำให้เราไม่สามารถเคลียร์ stage นั้นได้รวดเร็วเนาะซึ่งในส่วนเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาดูทีมกันก่อนแล้วกันว่าเราสามารถจัดทีมในรูปแบบไหนกันได้บ้างสำหรับใครที่เล่นสายตีใกล้กับสายตีไกลผมขอเริ่มในสายของตีใกล้กันก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าสายเนี้ยผมเป็นผมเล่นหลักๆเลยนะครับด้วยสายตีใกล้ครับเราจะจัดตัวละครประมาณนี้นะครับโดยที่จะแบ่งตามนี้เลยตัวแรกนะครับก็คือแท้งนะครับเราจะให้ลูเคเซียเป็นแท้งหลักเพราะว่ายื้อได้ดีที่สุดแล้วเพราะว่าการการโจมตีได้ทั้งหมดสิบครั้งต่อมาครับเราต้องหาตัวละครมาเพิ่มหลบให้กับเราหน่อยครับบางทีตัวละครของเราเนี่ยเลเวลยังไม่สูงพออาจจะโดนโจมตีได้ง่ายเนาะแต่ก็ต้องแนะนำกับทุกคนว่าก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนทีมสองทีมสามเนี่ยเพื่อนๆควรทำทีมหลักของเพื่อนนะให้เลเวลห้าสิบก่อนนะแล้วค่อยทำการเปลี่ยนทีมไม่นั้นจะเป็นการใช้ทรัพยากรที่ค่อนข้างเปลืองนะครับแล้วก็ตัวละครจะเก่งช้าตัวที่ผมจะใช้เป็นตัว sup นะครับก็จะมีตัวโนนะฮะที่จะมีในส่วนของค่าการเพิ่มหลบหลีกเนี่ยหลบหลีกให้แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับก็จะเป็นโครอี้นะครับโครอี้จะเป็นการเพิ่ม crit damage นะครับเวลาเราโจมตีจะได้ได้รุนแรงมากขึ้นตัว sup เป็นตัวหนึ่งครับก็จะเป็นออลลี่ที่จะช่วยการ เพิ่มความเร็วโจมตีนะครับก็ได้ตีให้เร็วๆนะเวลาสับๆเนี่ยมันจะได้ตายได้เร็วหรือว่าบอสตายได้เร็วนะครับตัว damage นะฮะที่เราเน้นย้ำให้เลยก็คือจะเป็นตัว S นะครับอันนี้ค่อนข้างดีนะครับ ซี ศูนย์ ก็พอเล่นได้สำหรับใครที่ปั้นมาเวลห้าสิบแล้วเนาะก็เล่นได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือวิกตอเรียที่จะมีค่าเผาไหม้ตัวนี้ก็เป็น damage เหมือนกันครับยิ่ง stack ของเขาสูงเนี่ยการเผาไหม้นานๆเนี่ยทำให้ศัตรูตายค่อนข้างเร็วอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัว damage นะครับก็จะเป็นสองตัวหลักเนี่ยก็คือตัว damage หลักเนาะส่วนตัว buff ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวราเชลนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่ม buff crit rate นะครับทำให้อัตราการติด crit เนี่ยของทีมเราสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็น คาวเฮลอนนะครับเป็นตัว ซี ซี เนาะเราจะเอามาใช้ ซี ซี ประเภทของอัมพาตนะครับตัวนี้มีแข็งทื่อกับอัมพาตและอีกตัวหนึ่งครับที่เป็น buff โจมตีก็จะเป็นไอรีนเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่ม buff พลังโจมตีสุดท้ายให้มันรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนตำแหน่งต่อมาครับตัวนี้ เราจะใช้ตัวลดเกราะนะครับลดเกราะบอสผมจะใช้เป็นตัวนี้ตัวนี้ก็มีความสามารถในการลดเกราะเหมือนกันครับหรือว่าจะใช้ตัวอะไรก็ได้ครับที่มีความสามารถในการลดเกราะของบอสในกรณีที่คุณอยากจะเคลียร์ stage เนาะจะใช้ตัวนี้แทนตำแหน่งนี้แต่ถ้าคุณจะฟาร์มปกติทั่วไปครับก็สามารถเอา ตัวใหม่อะลงไปก่อนได้เลยนะครับเอาตัวรีน่าลงไปเพราะว่ารีน่าจะช่วยเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็สามารถฟื้นฟูได้ในกรณีที่คุณอยากจะฟาร์มทั่วไปเนาะเพราะปกติแล้วเวลาฟาร์มทั่วไปผมจะไม่แนะนำให้ทำการกดใช้ยา อัตโนมัตินะครับปิดเลยยานี้ใช้แค่กรณีเราไต่ stage เท่านั้นนะ เนี่ยผมก็จะใช้ตัว heal ไปเห็นไหมตัวละครเราก็จะสามารถยืนอยู่ใน stage นั้นๆได้นานมากยิ่งขึ้นต่อให้การเคลียร์เราจะใช้เวลานานก็ตามนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของ สายตีใกล้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้นะในกรณีที่รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่มีตัวละครนั้นๆนะครับเพื่อนๆมีพวกสไปซ์อ่าถ้ามีสไปซ์ก็สามารถเอาสไปซ์เข้ามาได้นะครับอินกริดนะครับถ้ามีอินกริดก็เอามาได้เหมือนกันอินกริดก็ช่วยลดเกราะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สามารถสลับสับเปลี่ยนได้ตามความพึงพอใจหรือว่าตามเซตตัวละครที่เพื่อนๆมีนะฮะอันนี้คือส่วนของสาย ตีใกล้นะครับ สายตีไกลกันหน่อยละกันนะครับสายตีไกลตัวหลักๆตัวแรกเลยที่ควรมีก็คือแท้งนะครับก็คือลูเคเซียอันนี้ต้องมีแน่นอน มันค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างโกงนะครับถ้าไม่มีลูเคเซียก็สามารถใช้ตัวเฮเลเนียได้นะครับสามารถแก้ขัดกันได้เนาะลูเคเซียกับเฮเลเนียส่วนสายตีไกลหลักๆเลยคิริเอลนะครับนี่ตัวประจำสายเป็นรองแค่ S นะครับตัวคิริเอลอันนี้ใช้เป็นตัว damage หลักนะครับ อีกตัวละครหนึ่งนะครับก็เป็นตัว damage เช่นเดียวกันนะครับถ้าใครมีออก้าก็สามารถเอาออก้าลงมาในทีมได้นะครับแต่ถ้าไม่มีออก้าคุณก็สามารถใช้ S นะครับใช้ S ลงไป เรายังคงเล่นได้หลายสายนะเพราะ S มันมันมี buff ในตัวเองอยู่แล้วนะครับอ่าตัว damage สายตีไกลอย่างน้อยครับควรมี damage สักประมาณสามตัวนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นตัวอะไรก็ได้ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นอาริมนะครับส่วนเบนผมไม่ค่อยแนะนำนะเบนมันตีแรงก็จริงแต่มันระเบิดเลือดตัวเองเว้ยทุกคน เนี่ยมันใช้เลือดตัวเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็น damage อะ ซึ่งมันตายเร็วมากก็ใช้เป็นอาริมก็ได้ครับนี่อาริมไปทำ damage ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าถ้าใครมี ออก้าก็ใช้ออก้าไปเลยนะครับในส่วนของ damage เนาะ buff นะครับก็จะคงเป็นราเชลราเชลค่อนข้างเล่นได้หลายทีมนะครับเพราะว่าเขาอะสามารถ buff crit rate ให้กับทีมได้ นะ crit rate แล้วก็ไอรีนนะครับ buff โจมตีนะครับ buff พลังโจมตีมันไม่ได้ fix ว่าต้องเป็นสายตีใกล้หรือว่าตีไกลนะครับเขาสามารถ buff ไปทีมได้หมดเลยส่วนสายสถานะก็จะแนะนำเป็นอิซาเบล่านะฮะอิซาเบล่าก็เป็นตัวสถานะก็ประเภทจ่ายซีซีใส่ศัตรูนะครับแล้วก็ ลดเกราะนะครับก็จะแนะนำเป็นพวก อินกริดนะครับอินกริดก็ลดเกราะได้หรือว่าตัวอื่นที่เราสามารถนำมาได้นะครับตัวอะไรก็ได้ที่มีความสามารถในการลดเกราะนะครับส่วนวิธีการดูนะครับคนก็คลิกเข้าไปดูได้เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวมันเพิ่มอะไรบ้างลดอะไรบ้างอันนี้ก็สามารถหาได้แต่ถ้าไม่มีจริง ถ้าไม่มีก็จะใช้เป็นตัวนี้แทนนะทุกคน ตอนนี้ก็มีความสามารถในการลดเกราะได้เช่นเดียวกันเนาะ นอกจากนี้ครับเราก็ควรมีตัวสถานะอีกสองตัวยังคงได้ใช้นะครับ ตัวเพิ่มหลบหลีกนะครับ ไอตัวนี้ได้ใช้แน่นอนไปได้ค่อนข้างหลายทีมนะฮะนั่นคือโครอี้กับ โนโฮนะครับ ไอตัวเนี้ยไปได้หลายทีมมากๆครับ อันนี้คือสายของประเภท ตีไกลนะครับ ก็จะเป็นเซตประมาณนี้ ซึ่งเพื่อนๆสามารถสลับสับเปลี่ยนตามเซตที่เพื่อนๆมีนะปัจจุบันได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้อง fix ตามเซตที่ผมแนะนำเสมอไปนะครับ ควรหาสถานะที่เราต้องการใช้จริงๆเข้ามาใส่ไว้ในทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ damage นะครับ ทักตีไกลสามตัว ตีใกล้สองตัวเนาะ buff crit rate นะหลบหลีก buff crit damage buff โจมตี ซี ซี แล้วก็ลดเกราะนะครับ สถานะเหล่านี้เราต้องมีให้ครบในการไต่ stage หลัก หนึ่งพัน บวกนะครับ จะทำให้คุณเนี่ยสามารถไต่ stage ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองไต่ stage ให้เพื่อนๆดูสักชั้นสองชั้นละกัน ซึ่งทุกครั้งที่การไต่ stage เนี่ย มันจะมีอาหารให้เรากดใช่ไหมครับ อาหารการกดก็คือจะกดไปประมาณนี้ มันเพิ่มอาหารใหม่มาครับ กดเนี่ยสองอัน ในกรณีที่จะไต่เนาะ พอนี้หมดปุ๊บ แล้วค่อยมากดเนี่ยสามอันนะครับ ไม่ควรกดพร้อมกัน เพราะว่าอาหารเนี่ยจะไม่ จะไม่สามารถใช้ได้ถ้ามีผลเดียวกันซ้อนทับกันนะครับ อันนี้เพิ่มพลังโจมตีความเร็วอัตรา critical อันนี้อัตรา critical อันนี้พลังโจมตีความเร็วเห็นไหมมันซ้ำไอ้สองนี้มันซ้ำกัน เราก็จะใช้แค่อาหารนี้กับ เพิ่มแม่นยำ จากนั้นเราก็กด ต่อสู้ได้เลย อย่าลืมตั้งค่าเลือดด้วยนะ ถ้าเรารู้สึกว่ากลัวเลือดไม่พอเนาะ ก็ลองต่อสู้ไปนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเอาลีน่าออกนะ เพราะว่า ลีน่ายังอยู่ได้อยู่ เพราะว่าทีมยังไหวอยู่ แต่ถ้าทีมเริ่มไม่ไหวเสร็จปุ๊บ เราค่อยหาตัวลดเกราะมาใส่ที เพราะตอนนี้เราก็ใส่แค่ลดหลบหลีกของศัตรูนะครับ ให้เราสามารถตีโดนศัตรูได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ติดมิดเท่าไหร่นะครับ เห็นไหม ยังไม่ค่อยมีมิดเกิดขึ้นนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเซตทีมที่ เราแนะนำนะครับในการไต่ stage หลัก หนึ่งพัน บวกนะครับ stage สามารถไต่ไปได้ไกลมากๆครับ แต่ถ้าถึง สองพัน สองพันห้าร้อย อย่างเงี้ย การใช้ทีมเนี่ยอาจจะเริ่มไม่ค่อย work แล้ว เราอาจจะต้องหาตัวที่ มีการเพิ่มแม่นยำนะแบบกรณีที่เรามิดขั้นสุดตีแทบไม่โดนอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องมีการปรับทีมในส่วนนั้น เดี๋ยวไว้ผมขึ้นไปถึงหลัก สองพัน บวกเดี๋ยวเราจะมาแนะนำทีมที่เราต้องปรับใช้กันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงเป็นเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดผมขอกราบประทานอภัยกันด้วยนะครับ และถ้าใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะ ไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ